คนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้วอยั่จพวกอุคติตันยูเช่นอย่างพยศคุณบุตรหรือพระสารีบุญโมกขันลาเป็นต้นนี่คือท่านที่เป็นอุคติตันยูขอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วพยศคุณบุตรอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้วบุนไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจา้า พรองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายอพอเข้าไปก็ประทานพระโอวาทก็สำเร็จมากผลขึ้นในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอย่างง่ายๆถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้ว ยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกันแล้วโรคแล้วก็ระงับไปโดยทันทีไม่ยากอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วก็ หมอให้ยามานับทานก็หายไปเลยนี่ถ้าเราพูดขั้นน่งเป็นอย่างนีง้แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่าน,นั้นหนักลงไปเป็นขั้นขันจนถึงขน,ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญหรลอขนาดขนาดไหนม,มันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคชน,นิดไม่รับยาสุดท้ายก็ ปล่อยไปตามบุญตามกรรมจิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นนั้นที่คอยรับยายอยู่แล้วอย่างท่านอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วกลับมาเนยะที่พอแนะนำสั่งสอนหรือพอจุดพอลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาห์พยายาม ถ้กเกี่ยวตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งหลายหนทำซ้ำๆซากๆทำมากก็ค่อยอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเมื่อเราทำมาหยุดไม่ถอยธรรมะออกเข้าถึงใจเรื่อยๆอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสก็ค่อยขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะมีมากเย็นไรอานาจก็มากกิเลสก็มีอานาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยกิเลสมีอานาจเต็มที่ อยากแสด,แสดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเลสมันมากมีอำนาจมากขอความเดือดร้อนให้แก่โลกได้มากเมื่อธรรมะได้แทรกซึนเข้า,ขาถึงใจมากน้อยกิเลสก็ค่อยอ่อนกําลังอ่อนอานาจลงไปธรรมะาก็มีอานาจลงเข้าไปโดยลําดับลําดับการปฏิบัติธรรมจรึงมีความจําเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะพยายามให้ทำเข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลสไม่ได้มีการไม่มีสถานที่เวลา่เวลาอดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทำของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสยิงต้องมีถ้าเราไม่ประมัดระวังจึงต้องผิด ผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบากการสั่งสมธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปรับปรามกิเลสยึงเป็นสิ่งจําเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในใจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการประพฤติปฏิบัติทางด้านธรรมะ เมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจมากน้อยเพียงไรใจก็จะค่อยเกิดความเยงเงืย้องแย้มแจ่มชัมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลําดับธรรมจึงมีความจําเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความปเป็นินยโดยทั่วกันถึงจะควรอบรมให้มีขึ้นภายในใจิตใจยากลําบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรคคือเคยได้อธิบายมาหลายครั้งหลายหนแล้วการแก่กิเลสจ,จะไม่ยากยังไงกิเลสมัน ่อตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้เราจะทําลายกิเลสซึ่งฝังรากฐานลงอย่างลึกเราจะทําลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างปลอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยอพอที่จะบอกแล้วเอามารับทางเลยอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องเป็นผู้มีหลักใจอันแน่นหนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลักใจหนักแน่นพูดง่ายๆมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้น มใจดำเดนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ําเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาก่อควาจิตใจให้รับความทุกข์ความลําบากคือเรื่องของกิเลสก็มีน้อยอยู่เป็นนำ้นำหนักในอาทิตย์ท่านสอนให้ไปไอยู่ในป่าในที่สงบสงบอย่งพระท่านดูพระทั้งพุรการมีจํานวนมากมายที่มุ่งตอ่อแดน,นพ้นทุกข์และประพฤตปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้ องนั้นสําเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาโดยลําดัดบข่าวของท่านมีแต่ข่าวดีๆแต่เรามองดูแต่ผลกเหมือนกับท่านล้างมือเปิบแต่เหตุคือการบําเป็นของท่านท่านสลับเป็นสลัตายมาแทบทุกองค์ทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดๆก็ตามเมื่อได้มุงหน้า มาประพฤติปฏิบัติทรรมด้วยความเชื่อความนิยสายต่อเพราะว่าคำอสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปลี่ยนทั้งหมดสลิดนิ้ัยใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อนสลาดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดําเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเท่านั้นอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอิ่มก็ยอมอิม่มขอให้บาําเพ็ญ ทำเพื่อ,พอความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปฏทานั้นมาถึงจนกระทั่งพวกเรานี่คือปฏิปทาที่ราบรื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิปทาที่สามารถแจกกิเลสถอดถอนจิเลสออกจากใจได้โดยลำดับไม่ว่าการใดสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้แล้ว ต้องให้ผลเป็นที่พึงใจโดยลำดับคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ได้ว่าเขาวุ่นวายดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุข์เป็นร้อนเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่นั้นันอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยกิเลสเครื่องก่อควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่ ที่พระพุทธเจ้ามาสู่สถานที่นี้ที่นีไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจ,จิตใจภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี้ไม่วุ่นวายพยศแต่พูดจึงชื่อพยศก็เอายศเข้ามานีา้ที่นี้ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงทราบชื่อสามนามเขาหรือไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้ว ที่นี่คือสถานที่นี่เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้ากระทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจากจะบําเพ็ญเพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจท่งาน่ถ้าพูดถึงสถานที่เขสถานที่นั้นเป็นที่บําเพ็ญเป็นที่ชระงับดับกิเลสซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบ ระงับลงไปดูแล้วโดยลําดับจนกระทั่งถึงความราบคาบแห่งพิเดษไม่มีเหลือภายในใจแม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธท,ทั้งดวงแล้วไม่ใช่พระทัยที่ยุ่งเหิงวุ่นวาย,ยานั้นจึงเรียกพระยศเข้ามาถูที่นี่ที่ดีไม่ยุ่งเหิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้วความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จิตใจจนถึงกับผู้นั้นได้รับ ผลเป็นที่พอใจโดยลาดับลําดันนี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเหล่านี้ไม่มีที่อยู่เมื่อความวุ่นวายที่ก่อกวัอยู่ภายในจิตใจสงับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วทีนี้ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมด มีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิ่งนั้นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเข้าไปสิงใน,นสิทธิจ,จิตใจของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นวายการแก้ที่เลสหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้จึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยความปฏิบัติเป็นการสอนให้กําหนดพุทโธธรมสังโฆเป็นเครื่องบริการเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรก นี่ก็คือเพื่อระงับความวุ่นวายแล้วต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นื่องลดเครื่องสมัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้างพิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสําคัญมันหมายกับสิ่งนั้นสิ่งเหนั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายใน จใจก็สงบระงับลงไปได้นี่การแก้กิเลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระง,งับกลับลงไปได้อย่าลืมอย่านี้จากจุดนี้วัตจักรก็คือจิตเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลําบากทั้งหมดคือจิตอ้าวอาลงที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคาว่าคือจิตนี่ก็คือ คือกิเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังสำลอบปอกกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมาภายในจิตทั้งทงที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้ด้วยความสำคัญด้วยความต้องการเฉยๆต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกําจัดสิ่งนั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้แกอ่อัตธรรมนี่แหละเป็นหลักใหญ่ เอาบำเพ็ญลงไปคำว่า,าอาัตถิเนตโนนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นภายในจิตใจตัวเองมนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าจนกรอบจมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอาัตนิเนตโนนาโถสติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามปราบตามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมา มีเหตุมีผลผลิดความขยันมันเกิดขึ้นได้ความขี้เกียจที่ค้ามนี่เราเคยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมแต่เราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหมนคนโง่ทําอะไรให้สําเร็จรุ่ร่วงเปด้วยความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อเด้เข้ากันแล้วมัน เป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สาเร็จนี่แหละโทษทั้งมันเป็นอย่างนี้ที่เราต้องการจะให้เห็นอัดเห็นธรรมเห็นความจริงของาศาสนาธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้เราจะท,ทําวิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ข้านี่เข้ามาเป็นผู้นําทางหรือหรือจะนําความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความ ที่เกียรเพิ่มความโง่เขาอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามผิดขึ้นมาความฉลาดผิดได้พยายามคิดอ่านแต่ตรองอยู่เสมอทีแรกต้องพยายามผักคิดผักคน้นมาก่อนเพรายังไม่เห็นผลจนกว่า,วาผลปรากฏขึ้นมาแล้ว เรื่องความอุตสาห์พยายามความบึกบืนหรือความเพี่ยวความเงสนยความดุดดื่นภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องถุดเป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไปแก้ตรงที่หนึ่งกิเลสมีอยู่กับใจเราจะไปฆ่าไปหมายที่นู่นที่นี่เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลตัวมันพาเป็นพาฆ่าพาหมายแล้ไม่ดูมัน ขาดแต่ที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแล้วแต่ก็มันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์มมก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในใจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้ทิ่ขันจะไม่เห็นที่ระงับดับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏถ้ามาระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ต้องแก้มันที่ตรงนี้ มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจอจ่อเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความปีง nhân, ความวุ่นวายนั้นมันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหน,กกน,าาไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นละ่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้นความวุ่นวายความทุกข์ มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความสงคัญมันหมายนั่นแหละมันแค่เกิดขึ้นจากอะไรว่าอันนั้นเป็นงันั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตแต่ของไปสําคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเผาวนระเด็นให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสําคัญอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถึงย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ให้เห็นความจริงกับกับสิ่งที่ปรากฏยู่เวลานี้ มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ก่อนมันยังไม่เกิดทาไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรตัวทุกข์มันก็เป็นทุกข์ขังแล้วก็เป็นตัวนิจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่เราเป็นหินรับปัญญากาหนดพิจารณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิตจิตมันคิดไปในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มพิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติ แค่ควรดูด้วยดีแล้วนี่ชื่อว่าถูกต้องแล้วเป็นทางที่จะง,งับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ท่านดับทุกข์ท่านดับที่นี่ถ้ามีสติปัญญาระดับได้ตรงนี้แหละมีความเปลี่ยนเราไม่ต้องไปปรารถนาว่าให้ทุกข์นี้ดับไปเสียแล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับความอยากนี่เป็นความก่อเป็นสิ่งก่อขวนจะเพิ่มทุกข์ขึ้นมาเมเมื่อมันไม่ดับอย่างใจหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่ง ที่ปรากฏอยู่คือความทุกเวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์่าเกิดขึ้นมาจากอะไรจะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้ไม่เป็นสิ่งที่จะงบดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสําคัญเราไม่ต้องไปปรารถนาไม่ต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์เอาต้องการแต่ความจริงให้ดูความจริงดูความจริงให้มันเห็นมันทุกข์ไม่ดับมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาลงให้เด็ดถึงขราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอ้าวพิจารณาลงในสนามลบนี้ระหว่างขันกับจิตเนี่ยเป็นสนามลบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเลสนั่นเป็นอันหนึ่งขันเป็นอันหนึ่งนี่มันเป็นคนละอย่างละอย่างระหว่างขันในปกติขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก,ก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทัน จิตต้องสะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างฝังใจเพราะอะไรจึงต้องอย่างฝังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังนี่การพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความสําคัญน,นั้นังให้มันเบาบางไปจกนกระทั่งความสาคัญนั่นั้นหมดไปคาว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาดตัดขาดจานนี้เองตัดความสาคัญ ป่านนั้นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังมาเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทาใหม่มันเหมือนกับไฟมันมาเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์ก็มันรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่กรงที่ว่ามันทุกข์ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความถูกต้องอตั้งอยู่ใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกข์มันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นแน่ผิดทําไมไม่เห็นมันดับด้วย มันเป็นเดียวกันทอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างนี่นะมันคชัดเจนถือมันไม่ดับเอามันจะตายด้วยกันให้ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนขอให้มันรู้ตามความจริงอันอน,นี่วิธีเผาผราญกิเลสในหลักปัจจุบันนัรถมตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทำนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือเป็นกิเลสโดยดี การแก้ไขด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพาดําเนินมาอยู่ที่ไหนก็ตามยันละจุดที่ควรแก้ไขจุดที่ควรจดจอ่อจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายามให้เข้าใจคือใจอาการของกิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถ้ามีการชำระสสารด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียด,ดเรื่อยๆฐานองกิตคือความแน่นหนามั่คงก็จะแน่นหนามั่คงเข้าไปไเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญาเมื่อนํามาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลําดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลาดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติกับปัญญามีมากอย่างไรกิเลสย่อมกลัวทั้งนั้นแหละ ถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่าทาลายเป็นไม่ปรากฏสศกิจปัญญาเลยมิจะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นต่อให้มันทุกข์มันเหยียบย่ําทาลายบนอยู่งั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนมันไปทําไมหน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปมันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความจัดความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วกิเลสไม่ต้องบอกมันแตกกระจายไปหมดนั่ละสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกิเลส อะไรมันเป็นกงจกักอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัว,ตวลําบากทั้งทั้งหลายนี่อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายอืที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวายเมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายมันหมดเพราะกิเลสตัวก่อควา้เดือดร้อนวุ่นวายมันหมดไปด้วยหน้าของปัญญานะหมดทุกข์หมดที่ใจกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นอะไรไป มันมีอยู่ของมันอยู่จนกรทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดงนู่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่ยนั้นเรื่องของมันว่าไงเราจะไปสําคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงคราวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเห็นชัดตามไปยจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มกันเอจะว่าไงมันไม่มีอะไรที่จะมาทำลายจิตใจได้ การตายของธาตุของขันธ์การสลายของธาตุของขันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทาลายจิตใจให้จิบหายไปนี่มันเป็นเรื่องของเขาทําหน้าที่ตามธรรมชาติของเขาคือทําหน้าที่ตามสายลากคือใหกจางทุกข์ตาขเขาประําเข้าไปผู้ที่รูปกดสายลากก็ให้รู้ไปพิจารณาไปเห็นตามเป็นยิงไปเนี่ยเขาชื่อว่าผู้ชาะนี่นาละถษณะกุศลธรรมมาให้ชนะที่กรุงนี่สวดให้ดีนะกุศลธรรมมา จะไปคอยแต่เอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเคาะลงโป๊ะโป๊ะเป๊ะเปเฮ้ยลำพานจะตายเราตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลากันยุ่งไปหมดกุศลธรรมะก็เท่าเดิมมันแหละว่าสวดถ้ามันถูกจุดสิสวดกุศลธรรมะแปลว่าความฉลาดเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบความโ่ก็อยู่ในตัวเองความฉลาดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาได้อะกุศลธรรมะมันก็อยู่ที่จิตม่อยู่ที่ไหนนี่นะ อพยากตาร,รม,มาก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมมาก็อยู่ที่จิตเนี่ยแก้จิตจ,จนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธร,รรมมาก็มันสนใจจะพูดเสียเวลาอากุศลธรรมมาก็เสียเวลาอัพยยากม,มาก็เสียเวลาอยู่รู้ตามความจริงนั้นสบายดีอตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมากุศลธรรมมาแหละถามมันถึงที่ถึงผลแต่มันรู้จริงๆในะภายในจิตใจเนี่ยความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกลวงโลกพระองค์เห็น ก่อนแล้วรู้ก่อนนยจะนําความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเราที่เดพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันต้องปลอมในวันยังทาคืนยังรุ่มได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะที่เดชพาให้ปลอมถ้าสติปัญญาได้ยังเข้าไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มภูมิไม่สงสัยอืนี่แหละเรียนทำจบเรียนวัตจักแก้วัตจักจบที่ผิดดูแสนสมัย เนี่ยท่านวัดโลกุตนาธรรมมันเหนือโลกทั้งทั้งตีอยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อนรู้ตามมันจริงมันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขี่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกเอโลกคือขันเนี่ยมันเหนือที่ตรงนี้เองโลกุตนาธรรมแปลว่าทาเหนือโลกนะะนิพพานังปรามังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้น กับคำว่านิพพานังปรมังสุข,ขังอันเดียวกันสวดไม่สวดว่ามอนว่าอันเดียวกันเพยายามสวดกุศลาให้ตัวเองนะเดีย๋ยวไปคอยจะเอาพระมาสวดกุศละธรรมะยุง่งถ้าเป็นพระท่านมาอยากยุย่งหรือท่านลำคาท่านมาอยากไปนอกจากพระหากินท่านจะอยับไปเฮ้ยวันนี้คนตายนะกุศลาอาหารว่างเกินแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถ,ถ้าพระท่านมุ่งอัดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านชี้เกียดยุง่ง เวลาสอนให้กุศลารรมาไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุชลารมใหม่นั่นตัว่างนั้นนะอาระเอะ,นะนะ